สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 16 มีนาคม 2566 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นได้อีกครั้ง หลังเกิดวิกฤตการเงินในสหรัฐ โดยเริ่มจากธนาคารซิลิคอนวัลเลย์เผชิญปัญหาสภาพคล่อง และล้มเหลวในการขยายหุ้นเพิ่มทุน และธนาคารเครดิตสหรัฐสวิสสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของสวิตเซอร์แลนด์ หลังมูลค่าหุ้นร่วง 24% ในวันเดียว จากความวิตกของนักลงทุนต่อสถานะการเงินบริษัท โดยเมื่อปีที่ผ่านมาบริษัทมีผลประกอบการทุนถึง 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของธนาคารแห่งชาติซาอุดิ ระบุว่าจะไม่เพิ่มการลงทุนในเครดิตสวิสเนื่องจากจะมีปัญหาด้านกฎระเบียบ จากประเด็นดังกล่าวทำให้ตลาดหุ้นยุโรปร่วงลงมาอย่างหนัก โดยเมื่อวานนี้มีบางช่วงที่ราคาทองคำปรับหลุดร่วงระดับ 1,900 เหรียญลงมา ในระยะสั้น ก่อนจะดีดกลับขึ้นมาเหนือ 1,900 เหรียญอีกครั้งในช่วงปลายตลาด สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Core PPI on M on M Empire State Manufacturing Index PPI M on M และ Retail Sales M on M ออกมาลดลงกว่าที่คาดการณ์ ขณะที่ Core Retail Sales M on M ออกมาใกล้เคียงจากเดิมจากที่คาดการณ์ โดยตัวเลข Core PPI M on M และ PPI M on M ที่ออกมาลดลงช่วยลดความกังวลที่ว่าเฟดจะเข้มงวดในการปรับขึ้นดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Employment Claim คาดว่าจะออกมาลดลงจากเดิม และ Philadelphia Manufacturing Index คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม และติดตามการประชุมของธนาคารกลางยุโรป โดยคาดว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% ด้านดัชนีดอลลาร์ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยการเปิดตลาดเมื่อวานนี้อยู่ที่ 103.74 จุด ก่อนจะมาลงไปต่ำสุดที่ 103.44 จุด ขณะที่เช้านี้กลับมาทรงตัวอยู่ที่ 104.60 จุด ขณะที่ค่าเงินบาทเมื่อวานนี้มีการผันผวนค่อนข้างมาก โดยบางช่วงตลาดอ่อนค่าไปถึง 34.76 บาทต่อดอลลาร์ และเช้านี้อยู่ที่ 34.52 บาทต่อดอลลาร์ สำหรับกองทุนทองคำ SVR เมื่อวานนี้ซื้อเข้า 1.45 ตัน ปัจจุบันถือทองคำที่ 914.72 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำดีดกลับขึ้นมาทดสอบบริเวณ 1,940 เหรียญ ได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ทำให้ภาพรวมราคาทองคำอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้น โดยราคาทองคำเริ่มเข้าใกล้จุดสูงสุดที่ระดับ 1,960 เหรียญ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ก่อนจะปรับตัวลดลงมาอย่างไรก็ดีหลังจากที่การประชุมเฟดเมื่อวัน เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ส่งผลให้ราคาทองคำปรับลดลงมาอย่างหนัก จากระดับ 1,960 เหรียญมาที่ 1,800 เหรียญ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมาใกล้เคียงเท่าเดิมที่ระดับ 1,935 เหรียญได้สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับ 1,900 เหรียญและแนวต้าน 1,935 เหรียญสำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,905 เหรียญและแนวต้าน 1,940 เหรียญและ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,905 เหรียญและแนวต้าน 1,940 เหรียญสำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับ 30,800 บาทต่อบาททองคำและมีแนวต้านที่ 31,300 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,900 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,890 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,935 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,945 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ